สวัสดีครับทุกคนวันนี้นุชามาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับคนที่เป็นสิวแพ้ครีม แพ้สารสเตียรอยด์หรือว่าหลังจากที่เราเลิกใช้ครีมในอินเทอร์เน็ตหรือว่าครีมที่เราใช้อยู่เนี่ยแล้วเกิดเอฟเฟกต์ก็คือผิวของเราเนี่ยแย่ลง วันนี้นุชาจะเปิดรับสมัคร โครงการรักษาสิวฟรีรุ่นที่ 5 เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วที่นุชาเนี่ยรักษาสิวฟรีให้กับน้องไก่น้องจอย น้องฟิลแล้วก็น้องฟิน ทุกคนสิวดีขึ้นแล้วก็หายไปแล้วแล้วก็คือทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากๆ แล้วก็สามารถควบคุมสิวของเราเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้นนุชาก็เลยเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วว่าที่นุชาเนี่ยจะเปิดรับสมัครโครงการรักษาสิวฟรีให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสในการรักษาสิวของตัวเองจนหาย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ซึ่งนุชาเนี่ยจะช่วย ส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้จนสิวของเราหาย แต่มีข้อแม้ว่าเงื่อนไขนะครับ คือ 1 เราจะต้องเป็นสิวที่เกิดจากการแพ้ครีมสำหรับคนที่ไม่เคยเป็นสิวมาก่อน แล้วไปใช้ครีมหน้าใสในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นใน IG Facebook อะไรต่างๆ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆโฆษณาชวนเชื่อแล้ว หลังจากที่เราเลิกใช้แล้วเนี่ยหน้าของเราพัง สำหรับโครงการนี้ฟังย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่แพ้ครีมเท่านั้นสำหรับคนที่สิวเรื้อรังเนี่ยนุชาจะเปิดรับอีกครั้งหนึ่งนุชาจะรักษาสิวให้ฟรีในระยะเวลา 4 เดือน นุชาได้ตั้งสถิติไปแล้วล่ะ ถ้ารักษาตามที่นุชาวางโปรแกรมไว้ทั้งหมด 4 เดือนตาม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์การดูแลสุขภาพการปรับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยใน 4 เดือนนี้อาการต้องดีขึ้นมากๆเลย แล้วทีเนี้ยนุชาก็จะเปิดโครงการที่ 2 แต่ขอให้โครงการนี้เสร็จสิ้นไปก่อนก็คือ หลังจากที่เรารักษาสิวหายแล้วเนี่ยก็จะสามารถ รักษารอยสิวต่อได้ ดังนั้นจะเปิดโครงการที่ 2 ก็คือ รักษารอยสิวฟรีสำหรับคนที่เป็นเขาเรียกว่ารอยดำรอยแดง หรือว่าเป็นแผลสิวต่างๆ ที่บนใบหน้าที่มันเยอะเหลือเกินเนี่ยแล้วใช้ครีมอะไรก็ไม่ได้ผล หรือว่าดูแลยังไงก็ไม่ดีขึ้นนุชาก็จะให้ใช้ผลิตภัณฑ์รักษารอยฟรีจนรอยของเราเนี่ยหายได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แต่มีข้อแม้ก็คือต้องมีรอยสิวเท่านั้น คือถ้าเป็นสิวเห่อหนักๆอะไรเงี้ยต้องสมัครโครงการนี้ที่นุชาได้มาพูดรายละเอียดให้ทุกคนฟังนะครับ ก็นุชาจะเปิดรับสมัครโดยการให้ทุกคนเนี่ยส่งอีเมลมาทางตามรายละเอียดที่นุชาโพสต์นี้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมเนี่ยเราถึงอยากสิวหาย โดยการ สมัครแล้วค่ะแล้วก็แจ้ง เหตุผลของตัวเองเนี่ยลงใต้คอมเมนต์นี้ เดี๋ยวนุชาก็จะมาประกาศผลให้ทุกคนทราบกันในวันที่ 5 มีนาคม 2560 นี้เอง สำหรับคนที่ได้รับโอกาสในการรักษาสิวฟรีนุชาก็จะทำเป็นเรียลิตี้สิวโดยการโพสต์ รูปในแต่ละสัปดาห์ให้ทุกคนได้ทราบกันว่าเฮ้ยสิวเนี่ยมันสามารถหายได้นุชารับสมัครสำหรับคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วมาพบกันในโครงการรักษาสิวฟรีปีที่ 5 นะครับบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย